สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
Waiting for connection.
ทดสอบและบอกถึงสาเหตุและวิธีการแก้ไขปัญหาของตัวกล้อง imilab ec ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายได้สองทางก็คือ หนึ่ง ผ่านสายแลนนะครับ
Waiting for connection.
สองผ่านตัวสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งตัวนี้เนี่ยจากการที่เราได้เครื่องมาทีแรกแล้วเราประสบปัญหานะครับ เราก็ไปหาถึงวิธีการแก้ไขจนได้พบมาพบวิธีการแก้ไขนะครับ จึงเอามาบอกต่อเพื่อนๆ เผื่อท่านใดประสบปัญหาเช่นเดียวกับเราจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดายนะครับ
Waiting for connection.
ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนเราไปค้นหามากว่าจะเจอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่ง ก่อนหน้านี้เราใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็ถือว่าดีกว่ารุ่นแรกที่เราใช้มากอยู่แล้ว รุ่นแรกที่สมัยก่อน เราใช้นะครับ
Waiting for connection.
คือตัวนี้ ครั้งแรกเลยที่ซื้อมาใช้คือตัวนี้เก่ามากละ เสียไปแล้วนะครับ ปัญหาของตัวนี้ก็คือ ภาพก็ไม่ชัด แถมการต่อเข้ากับสัญญาณ Wi-Fi บางทีนั่งเชื่อมต่อไปครับ ตั้งนานนาน เชื่อมยังไงก็ไม่ติด เชื่อมยังไงก็ไม่ติด ทีนี้เมื่อมีรุ่นนี้ออกมาเราก็ซื้อมาใช้ ตัวนี้ก็จัดว่าเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งเหมือนกัน คือการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ก็จัดว่าง่าย แต่สำหรับบ้านเราเองก็ยังประสบปัญหาคือเราติดหน้าบ้านไว้ทั้งซ้ายและขวา
Waiting for connection.
ตัวฝั่งขวาเนี่ยเชื่อมต่อได้ง่าย แต่ฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยเชื่อมได้บ้างไม่ได้บ้างหลุดบ้าง ทีนี้เมื่อมีรุ่น อี ซี ไฟว์ ออกมาเนี่ยเราก็ซื้อมาแก้ปัญหาโดย เดี๋ยวเราจะเอาตัว อี ซี ไฟว์ เนี่ยไปต่อฝั่งขวานะครับ เชื่อมต่อผ่านสายแลนแล้วจะเอาตัวเนี้ยปล่อย
Waiting for connection.
Hotspot ไปยังตัวฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับ ปล่อยไปยังตัวนี้ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ น่าจะแก้ปัญหาการดูภาพได้บ้างไม่ได้บ้างหลุดๆเป็นบางที ทีนี้เมื่อเราซื้อมาแล้วเราไปต่อแล้วพบว่าไม่เจอสายแลนเอาล่ะสิ ทำไมไม่เจอสายแลน
Waiting for connection.
สายแลนซื้อมาใหม่ ใหม่กิฟเราเตอร์ก็ไม่เคยมีปัญหา เราก็เลยทดสอบโดยการเอาสายแลนเสียบเข้ากับเราเตอร์เสียบผ่านคอมพิวเตอร์ก็เล่นได้ปกติ แสดงว่าไม่ได้มีปัญหาที่ตัวสายแลนและเราเตอร์ แต่ว่ามันเกิดปัญหาจากอะไร
Waiting for connection.
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกล้องเข้ากับแอป Mi Home นะครับ อันดับแรกกดไปที่บวกนะครับ สแกนนะครับ
Waiting for connection.
เราสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังนะครับ สแกนเสร็จแล้วก็กด Reset อุปกรณ์นะครับ มันจะขึ้นเครือข่ายที่เราใช้งานอยู่ อันนี้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ปึ๊บ เชื่อมต่อนะครับ
Waiting for connection. Connecting. Please wait.
เรียบร้อย รวดเร็วดีนะครับ จัดว่าโอเคเลยทีเดียว
Connection to Wi-Fi completed. Pairing to account completed. Device online.
เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เรากดไปที่หน้าบ้าน ปึ๊บ ชื่อเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งกันอีกทีหนึ่ง ถัดไป ถัดไป ระบบอัตโนมัติยังไม่ต้องตั้งค่านะครับ มองข้างบนไปก่อน ปึ๊บ ต่อไปนะครับ เรามากดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าของกล้อง นี่นะครับ เรากด Personal Hotspot นะครับ มันจะบอกให้เชื่อมต่อกับสายแลนนะครับ ปึ๊บ เราเอาสายแลนมาเชื่อมต่อ ปึ๊บ เรียบร้อย กดเหมือนเดิมครับ ก็ยังฟ้องให้เชื่อมต่อกับสายแลนเหมือนเดิม วิธีแก้นะครับ Restart Device หนึ่งครั้งนะครับ
Device booting.
อ่า
Please wait.
รอนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งค่ากล้องนะครับ Personal ครับได้แล้วนะครับ เราก็เปิด Hotspot นะครับ ตั้งค่านะครับ อันนี้เป็นค่าที่เขาตั้งมา เดี๋ยวเราจะใช้งานเราก็ไปเปลี่ยนแปลงกันอีกทีนึงนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะเจอแล้วนะครับสายแลนนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นหญ้าปากข้อนะครับ เส้นผมบางภูเขานะครับ ท่านใดที่ประสบปัญหานะครับ เชื่อมต่อปกติเห็นพงเห็นภาพ ต่อสายแลนปุ๊บอะไม่เจอสายแลนวิธีทำก็คือ restart device ครับ แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ ทุกอย่างก็จะแก้ไขได้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ